สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามนะครับผม มาพ้อกันอีกแล้วนะครับในช่อง nutmini v2 นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมได้มีโปรของ AIS นะครับ สำหรับบางคนที่ยังบ่ทันได้รู้นะครับ หาโปรสมัครเน็ตนะครับผม เข้าไปเบิ่งได้เลยครับผม อันดับแรกไปดาวน์โหลดMy AIS ดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บ กดเข้าไปครับผม พอเข้ามาแล้วนะครับผม ให้เฮา ล็อกอินนะครับล็อกอินผ่านเบอร์นะครับเบอร์ของ AIS ล็อกอินใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านขอเป็นOTP ก็ได้นะครับผม มันสิมีบอกนะครับ แต่ทีนี้มาหานี่ข้างล่างนะครับนี่ตรงนี้ แพ็กเกจนี่ครับกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็แพ็กเกจปัจจุบันแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตนี่เขากดเข้าไปเลยครับผมปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งครับผม นี่เขามาแล้วมันที่เจอหน้านี่นะครับผม อันนี้มันจะเป็น เน็ตเต็ม speed นะครับอันช่องแรกเนาะนี่เนาะตัวนี้เนาะ มันจะมีบอกแค่นี้แล้วที่นี่ มันจะมีบอกความเร็วเนี่ยครับช่องนี้ช่องปริมาณ8จิกมื้อนี้ อาจสิเบิดเนาะครับคันเฮาใส่เบิดภายใน นี่เนาะสมมุติ1จิกนี่1วันนี่35บาท3วันนี่65บาท อันนี้อาจสิบ่คุ้มนะครับมื้อนี้มันอาจสิเบิดได้สมมุติ8จิกจังซี่30มื้อ599ได้8จิกอาจสิเล่นเบิดก่อนถึง30มื้อก็ได้ครับผม ที่นี่ผม จะมาแนะนำ นี่อันช่องที่2ช่องนี้เนาะ อินเทอร์เน็ต not stop นี่เนาะ กดเข้าไปปุ๊บ เห็นบ่ครับ มันสิบอกว่าข้างล่างนี่อ่านว่าแพ็กเกจ6เดือนและ12เดือนเฉพาะลูกค้าเติมเงินนะครับ คันผู้ใดใส่เบอร์แบบรายเดือนสมัครบ่ได้นะครับผม คันผู้ใดสมัครผู้ใดใส่ซิมแบบเติมเงินรายวันเนี่ย เติมเงินเอาเนี่ยสามารถใส่ได้ครับผมนี่ให้เอามาเบิ่งความเร็วนี่จะมีความเร็วบอกนี่ช่องนี้ ความเร็ว512 1เมก4เมก6เมก10เมกจังซี่เนาะแต่ว่า10เมกนี่ มันสามารถใช้ได้แค่30มื้อ ผมว่าตัวนี้เนี่ยแพงโพดบ่คุ้ม30มื้อเป็นพัน 1,100อ่ะ คันผู้ใดอยากได้ถูกนี่ผมแนะนำบ่4เมกกับ6เมกเพราะว่าคัน1เมกมันสิช้าโพดนะครับ4เมกก็พอเบิ่ง YouTube ได้อยู่ก็บ่สะดุด6เมกนี่ก็โอเคนะครับ นี่ คันผู้ใดอยากลองเบิ่งก็ได้ครับลองสมัครเป็นรายวันวงกรรายวัน เนี่ย นี่ช่องนี้คือรายวันนะครับผมอันนี้รายสัปดาห์รายเดือน นี่6เดือนนี่รายปีนะครับผม คันผู้ใดเอา4เมกเนี่ยนี่ครับช่องนี้6เดือนสมัคร6เดือนกับ 1,400 ครับผม เงินเดือนออกผู้ใดทำงานน่ะมีเงินเดือนเนาะครับ คันผู้ใดเล่นเน็ตเล่นนี่ประจำมาแล้ว ผมว่าเนี่ย สมัครถิ่มไปเลยครับ หรือสิเอา6เมกเนี่ยยอมเสียเทีเดียวเนี่ย6เมกเนี่ย 3,500 ปีหนึ่งนะ12เดือน 3,500 บาท 3,500 บาท เบิ่ง 3,500 หาร 3,500 หารด้วย 365 วัน ปีหนึ่งครับผม เอา 3,500 หาร 365 วัน ถึงมือละ9บาทเอา มันประหยัดมันถูกเลยครับท่านผู้ชม ถึงมือละ9บาทเนี่ยการสมัครตัวเนี่ย 3,500 เนี่ย ถึงมือละ9บาทเองไม่จำเป็นต้องมาอ้อยพอหอดสิ้นเดือนต้องมาหาเงินสมัครเทละ200 300ผมว่า มันบ่นี่ปานใดนะครับแต่ว่าคันเฮาสมัครตัวนี้เนี่ย โอเคเลยครับ หรือผู้ใด บ่อยากสมัครหลายเนี่ย 3,500 สมัคร ลดลงมาจาก4เมกก็ได้ครับผม4เมกก็ โอเคอยู่นะเบิ่ง YouTube ก็บ่ได้สะดุดบ่หยังนะ ก็ไวอยู่นะ4เมกนี่เฮามาสมัคร 2,500 ก็ได้ครับผม12เดือน คือกัน 2,500 ลองเบิ่ง 2,500 หารด้วย365วัน ฮะถึงมือละ6บาท มือละ6บาทกับมือละ9บาทเลือกเอาครับผม ความเร็วกับต่างกันนะครับ กับประมาณนี้ครับผม คลิปนี้เป็น มาแนะนำวิธีการสมัครเน็ตนะครับเน็ตของ AIS บางคนอาจสิรู้แล้วหรือว่าบางคนอาจยังบ่ทันรู้ ว่า มันมีวิธีการสมัครแบบนี้นะครับผม สมมุติเลือกได้แล้วเนาะครับแม่นบ่เลือกได้แล้วว่าสิเอา 3,500 เสียกดเข้าไปเลยครับอึ๊บนี่มันสิมีให้เฮากรุณายืนยันฮะเพื่อสมัครแพ็กเกจเนี่ยเน็ตไม่จำกัดที่ความเร็ว6เมกะบิตเนี่ย 3,500 บาท12เดือนคุณจะได้รับSMS ยืนยันหลังจากระบบทำการสมัครสำเร็จแพ็กเกจ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เสียเพิ่มเสียแค่ 3,500 แค่นี้จบเลยครับผม ก็เนี่ยคันสิสมัครเนี่ยกดยืนยันเสร็จปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยเลยครับผม แค่นี้สมัครง่ายๆครับผมแต่ว่าอันดับแรกเนี่ย ให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดตัวนี้มาก่อนนะ แอปเนี่ย MyAIS ดาวน์โหลดจาก Play Store พิมพ์ไปได้เลยครับผม MyAIS พอดาวน์โหลดมาแล้ว ให้เฮาเข้าสู่ระบบใส่เบอร์ก็ได้ครับ มันจะมีให้เฮา ใส่รหัสผ่านเนาะครับเป็นรหัส OTP ก็ได้ครับผม คันผู้ใดบ่รู้จักรหัสผ่านของเจ้าของเนาะ คันผู้ใดยังบ่ทันเคยสมัครทันเคยหยังเนี่ยเอาเบอร์ใหม่ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยกดขอรหัส OTP เฮาใส่เข้ามามันสิเด้งมาหน้านี้เลยครับผมอันนี้เด้งมันสิเด้งเข้ามาหน้าหลัก อัตโนมัติ นี่สิเด้งมาหน้านี้ ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้คันชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมเนี่ยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีอิหยังดีๆเดี๋ยวสิมาแนะนำมา บอกใหม่เนาะครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ